เซิร์ฟเซิร์ฟก่อน
เซิร์ฟเซิร์ฟน้ำจิ้ม
น้ำจิ้มใช่ยังแบบไม่
ส่งข้อความถึงเธอว่าคิดถึงอยู่ทุกคืนทุกวันไม่เปลี่ยน แล้วเธอคิดถึงฉันเหมือนกันหรือเปล่า โปรดให้นิ้วแทนปากกา ข้อความคงจะเลือนหายคิดถึงอยู่ทุกคืนทุกวันไม่เปลี่ยน แล้วเธอคิดถึงฉันเหมือนกันหรือเปล่า เย้
Baby Three โอ้โอ้ แวบๆกันได้ พูด Baby Three นี่แบบ แวบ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  น่ารัก ไอ้ Baby Three เป็น ใช่ ชอบนางอ่ะ อ้า มันแวบหมดเลย เป็นแบบ น่ารักแดงกระต่าย อ๋อ โบลิ่งน่ารักมากเลย โอ้โดโดโด สวย น่ารัก น่ารักจุ๊กกิ๊ก น่ารักอ่ะ น่ารักไปหมดเลย น่ารัก แต่ไฟแวบมากเลย อลิสน่ารักอ่ะ มี คุยร้านผักอะไรอ่ะน่ารักมากเลยอ้ายผัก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  ผักเต็มเลยอ่ะ เอ๊ะคนเขาแถวเต็มเลยของตัวเนี้ย นี่เราไปของฉัน ว้า ใช่ จุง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  ไอติมก็น่ารักอะไอติม น่ารัก โอ้ นี่หกร้อยเองอ่ะเอ๊ะ ตัวใหญ่ด้วย อ่าอ้านี่น่ารัก มีเงือกด้วยอ่ะ โอ้สะท้อน <laughs> สะท้อนหมดเลย มีมุมให้ถ่ายรูปด้วยอ่ะ เออน่ารักจริงเลย โอ้อันนี้ก็สวย ช่วยบะหมี่ ราเมง <laughs> ล้วงผักไปอ่ะน่ารักมากเลย เอ้ย น่ารักอ่ะเนี่ย โอ้โห มีทุเรียนจะหลบด้วยอ่ะ กระป๋องมันซินนามอนก็น่ารัก ผมน่ารักนี่ ตุ้งๆเลย เยอะแยะไปหมดเลยค่ะ แบบเก้าสิบ นี่น่ารักจัง มีตู้มีตู้
พร้อมกันไหมครับพร้อมกันไหมเอ่ยอ่า พร้อมแล้วเดี๋ยวก่อน ศิลปินเรียบร้อยแล้วถามแฟนคลับก่อนแฟนคลับ
โอ้ น่ารักอ่ะดูดิ นี่เทสยังมีเลย แฮร์รี่ก็มีนี่ ชินจิ มีคาปิบาร่าด้วยอ่ะ ห้าร้อยห้าสิบ สนุกอ่ะ นอนเกลื่อนเลย น้องหมา โอ้นี่เปิดเซิร์ฟแน่เนี่ย ต้องก้มเลยเลย
เห็นแบบว่าทุกคนกำลังแบบดู ดูแลโมเดลเนาะตอนนี้ จริงเหรอ
<laughs>
ไม่รู้
น้องสตีฟน่ารักจริงๆ นี่มีชุดน่ารักดีอ่ะ จ้าด้วย อันนี้หมดแล้ว ว้าย น่ารักเนาะน่ารักอะ น่ารักดีเนาะ <laughs> ตากอกกิ้งได้ด้วยอะดูดิกุ๊กแก๊กกุ๊กแก๊กกุ๊กแก๊กอะ กอกแก๊ก โอ้สวย น่ารักอ่ะ อืมอ๋อ กระต่ายน่ารักหมดเลย <laughs> ของน่ารัก เป็นเด็กนักเรียนเลย น่ารักดีดูมันตีลังกา ข้างบนก็น่ารักอ่ะ มีกอซิลล่าใส่กระโปรงด้วย ติดไฟด้วยทุกคน น่ารักอ่ะ น่ารักมาก ไปแล้วค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ